กลับมาตามคำสัญญาจ้า อี พี สอง นะคะ ตอนนี้เราจะขออนุญาตแชร์ประสบการณ์การอยู่ร่วมบ้านแชร์ แล้วก็ทำยังไงให้เพื่อนบ้านไม่ติดโควิดกับเรานะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วก็ อี พี นี้ฟังให้จบนะเพื่อนๆ จะมารีวิววิธีการเคลมเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลกันจ้า
ก็พยายามเปิดหน้าต่างทุกบานนะ โชคดีมากเลยที่บ้านเราอ่ะอยู่นอกเมืองนะ ทุกคนก็คือเราอ่ะเปิดหน้าต่างทุกบานเลย ก็คือเปิดให้บ้านเราอ่ะมีอากาศปลอดโปร่งนะคะ ให้ลมเข้านะอ่าห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนผ้าปูทุกวันที่ติดโควิดแล้ว พยายามมีเซตผ้าปูที่นอนแบบว่าสองหรือสามเซตสำรองไว้ที่บ้านก็จะดีนะเวลาเราติดโควิดเราเปลี่ยนเลยค่ะ นานาไม่รอนะทุกคนเปลี่ยนทุกวันเปลี่ยนผ้าปูทุกวันผ้าห่มถ้าสลับผืนได้สลับเปลี่ยนเลยค่ะ ควรจะมีผ้าห่มสำรองไว้อย่างน้อยสองชุดนะทุกคนเออก็นั่นแหละค่ะ พยายามเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเพราะเวลาที่เราไม่สบายเนาะเหงื่อมันก็จะออกเออของเหลวสารคัดหลั่งต่างๆที่มันแบบอืมเป็นมลพิษนะทุกคนมันก็จะออกมาตามสารคัดสารคัดหลั่งนะเออซึ่งเราเปลี่ยนถ่ายออกมันก็จะดีกับร่างกายสะอาดโล่งอะไรประมาณเนี้ยอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราจะเอาทำยังไงดีเนาะในขณะที่เราอ่ะแชร์บ้านกับคนอื่นใช่ไหมทุกคนเออในขณะที่เราแชร์บ้านกับคนอื่นก็คือช่วงที่เราติดโควิดเราจะต้องแจ้งให้เพื่อนบ้านทราบนะเพื่อนๆว่าแบบเออฉันน่ะติดโควิดนะเออแล้วก็ใช้ พยายามใช้สิ่งของ ส่วนตัวนะทุกคนก็คือถ้าสมมุติว่าเราสั่ง Delivery อย่างเงี้ยก็ให้ Delivery ใส่พวกเป็นพลาสติกเป็นนู่นนี่นั่นก็กินในห้องของเราไปเลยไม่ต้องออกมาคลุกคลีกับเพื่อนๆคนอื่นนะคะแล้วก็ห้องน้ำเวลาใช้ห้องน้ำก็ควรจะใช้เป็นคนสุดท้ายนะเพื่อนๆรอให้เพื่อนคนอื่นเขาเข้าห้องน้ำไปเสร็จก่อนแล้วเวลาที่ใช้ห้องน้ำเสร็จแล้วอ่ะมันจะมีไอแอลกอฮอล์อยู่อันนึงเราบีบแอลกอฮอล์แล้วทีนี้เราก็ชี clean ตามโถ ชักโครกเวลาเรานั่งอ่ะเพื่อนๆใช้ clean เลยหลังจากที่เราใช้ห้องน้ำเสร็จเพราะว่าเราติดโควิดไงแต่เพราะมันจะป้องกันให้คนที่อยู่ในบ้านเดียวกันไม่ติดได้อืมเขาวิจัยมาแล้วเนาะอืมก็คือประมาณนี้นะคะแล้วก็ทุกๆอย่างแยกกันหมดเลยเนาะแล้วก็อยู่ใครอยู่มันอยู่โซนใครโซนมันนะแต่ว่าถ้าเป็นบ้านในเมืองเราไม่แน่ใจว่าเขาจะ รอดกันไหมเพราะว่าบ้านในเมืองอ่ะอย่างที่ทุกคน อย่างที่เพื่อนๆรู้อ่ะเนาะว่าแบบมันแชร์บ้านกันหลายๆคนอ่ะแบบประมาณ เจ็ดแปด คนเลยประมาณนี้เราไม่แน่ใจว่าจะรอดกันไหมอ่ะเออแต่สำหรับเราบ้านนอกเมืองเนาะมัน เออบ้านหนึ่งมันแชร์แค่สามคนหรือว่าสองคนอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าต่างคนเขาก็ต่างมีห้องส่วนตัวไงทุกคนเออมันก็ไม่ได้มาพบปะกันมากมายอยู่แล้วซึ่งมันจะมีส่วนกลางให้ใช้แค่แบบ living room หรือว่า kitchen แค่นั้นเออ ส่วนใหญ่ช่วงที่เป็นโควิดก็ Delivery ไปก็ได้ หรือว่าถ้ามีอาหารก็เวลาออกมาที่โซนที่จะต้องใช้ร่วมกับเพื่อนน่ะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆน่ะใส่แมสตลอดเวลาเนาะ มาอุ่นอาหารหรือว่ามา warm อาหารที่เราเตรียมไว้แล้วอ่ะนะคะ ให้ไวที่สุดแล้วก็นำอาหารของเรากลับเข้าไปกินในห้องนะเพื่อนๆ เออ มันก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะทุกคน เออ มันทำง่ายถ้าเรามีการวางแผนหรือว่าบริหารอะไรของเราให้เรียบร้อยอ่ะ อย่างเช่นเหมือนเราอ่ะ เรารู้อยู่แล้วว่าเราติดโควิดใช่ไหมเพื่อนๆ เวลาเราจะใช้ส่วนกลาง kitchen อ่ะ เราจะทำยังไงก็คือเราอุ่นอาหารแล้วเราก็ครอบไว้เลยนะ ใช้ซีลพลาสติกซีลอ่ะครอบแล้วก็ใส่ในตู้เย็นไว้ใช่ไหมคะ แล้วเวลาเราจะกินอย่างเงี้ยเราก็แบ่งทานมาอุ่น อืม อุ่นแล้วก็ใส่ถ้วยของเรา เราจะมีถ้วยส่วนตัวของเราเฉพาะ เราก็อุ่นใส่ถ้วยแล้วก็เอาเข้ามากินในห้องอะไรประมาณเนี้ย เออ ซึ่งคนที่อยู่บ้านร่วมกันก็จะมีโอกาสน้อยมากๆที่จะติดเชื้อโควิดจากเราเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าเราแยกทุกอย่างชัดเจน เออ ก็ไม่ไม่ติดนะ เออ คนที่บ้านก็ไม่ติดโควิดด้วยนะทุกคน คือจนตอนนี้เขาก็รอดนะ เพราะว่าด้วยความที่เราเปิดบ้านให้อากาศมันถ่ายเทตลอดเวลานะทุกคน เออ คือเปิดหน้าต่างทุกบานเลยจริงๆ อืม แล้วตอนเย็นเราก็ปิดอะไรประมาณนี้ แล้วก็อยู่ใครอยู่มันพยายามใช้พื้นที่ส่วนกลางให้น้อยที่สุด หรือว่าถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆมีเหตุจำเป็นจริงๆที่จะต้องมาใช้พื้นที่ส่วนกลางก็อยากให้เพื่อนๆใส่แมสมาเนาะ แล้วก็รีบกลับเข้าไปในห้องของตัวเองนะคะ แล้วก็ซักผ้าเนี่ยเราซักทุกวันเลย เออ ซักพร้อมกับผ้าปูที่นอนน่ะ อืม ทำอยู่อย่างนั้นประมาณเข้าวันที่สี่อะ วันที่ห้าถึงจะเริ่มแบบอ่ะสองวันเปลี่ยน เพราะว่าเราไม่ได้มีไข้แล้ว เออ ประมาณนี้นะคะ แต่ก็คือยังเปิดให้บ้านน่ะอากาศถ่ายเท เปิดหน้าต่างทุกบานอยู่เนาะเพื่อนๆ แล้วก็ดูแลเรื่องอาหารการกินนะคะ เราจะได้ฟื้นตัวไวๆนะ ที่เราติดโควิดเรียบร้อยแล้ว เราโทรไปลางานเรียบร้อยแล้ว เราดูแลตัวเองเรียบร้อยแล้วอ่ะ เรามีสติเรียบร้อยทุกอย่างอ่ะนะคะ ซึ่งประเทศออสเตรเลียเนี่ยเขาจะให้ประชาชนนะคะ ใครที่ติดโควิดแล้วพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านเป็นเวลา เจ็ด วันนะคะ แล้วก็ทำการเคลมเงินรัฐบาลได้เป็นจำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญต่อสัปดาห์นั่นเองนะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้จะทำการช่วยเหลืออยู่ที่ประมาณ สอง สัปดาห์นะคะ ก็คือหลังจากวันที่ เจ็ด ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบรู้สึกว่าอ๋อ <laughs> มีอาการเจ็บคออยู่ อุ้ยตัวร้อนยังไม่ดีเลย ฉันมีโรคแทรกซ้อนนู่นนี่นั่น อ่ะ วีคที่สองก็เคลมต่อได้ แต่เขาให้แค่สอง วีคนะคะ ก็คือวีคละ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ ก็คือไม่จำเป็นจะต้องไปทำงาน เพื่อนๆก็สามารถเคลมเงินตรงนี้ได้เลยนะ อ่ะ ก่อนที่จะเคลมเงินรัฐบาล เราจะต้องมีอะไรกันบ้าง อ่ะ มาฟังกันเลยนะ ขั้นตอนแรกนะคะ เพื่อนๆก็จะต้องสมัคร MyGov ก่อนนะคะ MyGov เนี่ยเดี๋ยวนานาจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description แล้วเพื่อนๆก็กดลิงก์เข้าไปสมัครได้เลยนะคะ อ่า เราเชื่อว่าทุกๆคนที่เพิ่งมาทำงานหรือว่ามาเรียน ที่ออสเตรเลียเนาะควรจะ สมัคร MyGov ไว้ เพราะว่าเราไม่แน่นอนว่าเออวันนี้เราจำเป็นต้องใช้หรือว่าวันหน้าเราจำเป็นจะต้องใช้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งไอ้ MyGov นี่มันคืออะไรนะเออหลาย ๆ คนก็พูดถึงอยู่นะ แต่แบบฉันไม่รู้เรื่องเลยว่ามันแปลว่าอะไรอ่า MyGov มันก็คือเหมือนแบบเป็นเว็บของรัฐบาลอะเพื่อนๆก็คือให้ประชาชนที่นี่แบบว่าอ่าอัปโหลดข้อมูลของตัวเองนู่นนี่นั่นคอย identify ตัวเองว่าเออฉันชื่อนานานะอยู่บ้านเลขที่นี่นะเออถือวีซ่าเลขที่นี้เลขที่นั้นประมาณนี้นะคะ ก็คือก่อนที่เพื่อนๆจะสมัคร MyGov ได้นะคะ เพื่อนๆจะต้องเตรียมเอกสารก่อนนะเออก็คือเอกสารที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมก็คือมีพวกพาสปอร์ตเลขพาสปอร์ตของเราเองเนาะเวลาอ่าเขาถามเราก็จะได้ตอบเขาได้นะ ควรจะเตรียมสิ่งเหล่านี้ไว้ตอนสมัครนะคะ แล้วก็ tax file number ที่อยู่แล้วก็วีซ่าของเราเองนะคะอ่าสำหรับใครที่สามารถเคลมเงินรัฐบาลได้ก็คือทุกๆคนสามารถเคลมเงินได้เลยค่ะ ถ้าสมมุติว่ามีสิทธิ์ทำงานได้ตามกฎหมาย อย่างเช่น working holiday visa อ่า student visa นะคะ แล้วก็พวก partner visa อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือเราจะเคลมเงินได้นะ เราจะต้องรู้เบอร์โทรของบริษัทที่เราทำงานนะเพื่อนๆ เออ แล้วก็รู้ เอ บี เอ็น บี นะคะ ก็คือเป็นเลขจดการค้าเสียภาษีของบริษัทนะ แล้วก็รู้ที่อยู่ของบริษัทที่เราทำงานนะ เพื่อนๆ เราจะต้องมีข้อมูลเบื้องต้นเหล่านี้นะคะ ก็คือสำหรับเพื่อนๆ คนไหนเพิ่งมาถึงที่ออสเตรเลียนะ ยังไม่รู้ว่าแบบ เอ้ย ฉันน่ะไม่แน่ใจว่าฉันจะเคลมเงินได้ไหม อ่ะทำยังไงดีแต่ทีนี้ฉันรับเงินสดอะเออ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ที่นี่ก็คือรับเงินสดเราก็สามารถเคลมเงินช่วยเหลือได้เหมือนกันเนาะ แต่ว่าเราต้องรู้เลข เอ บี เอ็น วี ของบริษัทที่เราทำงานอยู่เนาะ หรือไม่ก็search ใน Google นะ ส่วนใหญ่มันก็จะมีบอกหมดเลยนะเพื่อนๆ เออ เอ บี เอ็น บี ของบริษัทที่เราทำอะ หรือว่าถ้าใครที่ไม่รู้ก็คือ ถ้าใครที่ได้รับจ่ายเงินแบบถูกต้องตามกฎหมายอ่ะ เอ บี เอ็น บี มันอยู่ใน Pay Slip อยู่แล้วนะเพื่อนๆ อืม เราก็จดเลขตัวนั้นไว้เนาะ แล้วก็ที่อยู่ของที่ทำงาน แล้วก็เบอร์โทรศัพท์อะไรประมาณนี้นะคะ ข้อมูลเบื้องต้นอ่ะเขาจะถามเนาะ เออ ถ้าสมมุติใครที่เพิ่งเคลมใหม่นะคะ อืม ข้ามไอใน part ของ MyGov ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมทุกคน อืม ข้อที่สองนะคะ ก็ไอขั้นตอนที่สองฟังช้าๆชัดๆเนาะขั้นตอนแรกจบไปแล้วนะคะ ในเรื่องของสมัคร login MyGov ก่อนนะ เพื่อนๆเออขั้นตอนที่สองก็คือให้เพื่อนๆน่ะโทรไปรับเลข ซี อาร์ เอ็น ก่อนนะคะ เพื่อที่จะลิงก์กับ MyGov ซี อาร์ เอ็น เนี่ยเขาจะเป็นโค้ดที่เราใช้เคลมเงินกับ Centrelink นะคะ Centrelink กับ MyGov เนี่ยเขาจะไม่ลิงก์กัน เราจะต้องมีเรียกเลข ซี อาร์ เอ็น ก่อนนะคะ เพื่อให้มันลิงก์กันนะ อืม ซึ่งเบอร์โทรศัพท์ที่เราจะโทรไปขอเลข ซี อาร์ เอ็น คืออ่าฟังนะคะ หนึ่ง สาม สอง สาม ศูนย์ เจ็ด นะคะอ่าแล้วก็กดเลือก I need a ซี อาร์ เอ็น นะคะเพื่อนๆ อืมเขาจะถามเนาะอ่าถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไรนานาจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถโทรหาเพื่อขอเลข ซี อาร์ เอ็น มาได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใน description เพื่อนๆก็กดลิงก์เข้าไปเลยนะคะ สะดวกสบายง่ายมากประเทศนี้ทุกอย่างทำออนไลน์หมดเลยอ่ะแล้ว select I need a ซี อาร์ เอ็น เสร็จปุ๊บ แล้วหลังจากลิงก์เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะเราเข้าไป MyGov นะคะ พอเราได้เลข ซี อาร์ เอ็น ปุ๊บเขาก็จะให้เราใส่ไอ้โค้ด ซี อาร์ เอ็น เมื่อกี้ใน MyGov นะคะอ่าแล้วเราก็คลิกที่ make a claim ง่ายมาก อ่ะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูแป๊บหนึ่งนะ ขอเล่าให้ฟังก่อนเป็นแต่ละขั้นตอน กดเข้าไปที่ make a claim แล้วก็ sign in MyGov select apply for support corona get start เออ ไอเลือกไปเลยค่ะ supply for support corona นั่นแหละเพื่อนๆ ถ้าแปลไม่ออกก็อ่านที่ว่ามี corona support support for corona กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ select apply for pandemic leave disaster payment แล้วก็ตอบคำถามไปเลยนะคะ แล้วก็เขาจะมีคำถามมาให้เราเนาะเพื่อนๆ เออ แล้วเราก็เลือกตอบตอบตอบ คือถ้าเราตอบคำถามข้อไหนไม่ได้เราก็ copy อันนั้นแหละค่ะ ไปวางใน Google เนาะแล้วก็แปล เออ จริง บางอย่างมันก็เหมือนแบบคำถามไม่ค่อยเคลียร์ทุกคน อืม แต่เราก็คือไม่ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าเขาถ้ามันผิดเราก็สามารถกลับมาแล้วก็ตอบใหม่ได้ทุกคน เออ เราก็ตอบอีกข้อนึงประมาณเนี้ยแต่ว่า หลักๆเลยอ่ะมันจะเป็นคำถาม basic อยู่แล้วคำถามง่ายๆว่าประมาณว่า เออเธอ เธอได้ช่วงที่ติดโควิดอ่ะ เธอยังได้อ่าเงินจาก บริษัทเขาอยู่ไหม เธอยังมีวัน holiday sick pay leave ไหมนู่นนี่นั่นเป็นคำถามที่เราว่าเพื่อนๆตอบได้แน่นอนเนาะเออ ง่ายๆค่ะ ถ้ามีอะไรที่สงสัยก็ทิ้ง คำถามไว้ในคอมเมนต์นะทุกคนแล้วนานาจะมาตอบคำถามให้นะคะเออแล้วก็ submit your claim อ่ะแล้วก็รอเงินทุกคนคือแบบมหัศจรรย์มาก เราเคลมเงินไปเราก็นั่งนับอยู่แบบเฮ้ยกี่นาทีถึงจะได้ปะกี่วันวะอะไรประมาณนี้เพราะว่าฟังเพื่อนมาก็เพื่อนบอกว่าสามนาทีได้เงินห้านาทีไม่เกินเราก็คิดในใจแบบเฮ้ยรัฐบาลมันจะทำงานเร็วขนาดนี้เหรอเฮ้ยมันจริงทุกคนอ่ะเดี๋ยวโชว์ให้ดู คือเดี๋ยวจะโชว์ให้เดี๋ยวหาว่าโม้ไปอวยเขาเยอะเกินไปไม่ได้อวย เพราะว่าเขาอะทำงานเร็วจริงๆเออ เราเข้ามาที่หน้า MyGov ใช่ไหมหน้า MyGov มันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคนอ่ะ ประมาณนี้นะ อืม เสร็จปุ๊บ เราก็เข้ามาที่ตรงนี้เลย เขาบอกว่า government support for corona เห็นไหม เออ เนี่ย ข้อเนี้ยใช่ไหม แล้วเราก็กดเข้าไปเลย apply for support เนี่ย มันจะขึ้นหน้าอย่างเงี้ย ตึงตึงก็จะหมุนอยู่สักพักหนึ่งอ่ะ แล้วเพื่อนๆก็เข้าไปตรง อ่ะ make a claim make a claim แค่นี้ แล้วเราก็แบบ effect by corona F student trainee คือฉันไม่เกี่ยวอะไรใดๆกับพวกนั้นก็ไม่ต้องไปเลือกเนาะ มันง่ายอยู่แล้วเนี่ย ข้อแรกเลย effect by corona แล้วก็ get start อย่างเงี้ย อ่ะ get start แล้วเขาก็จะบอกให้เราอ่านอ่านอ่านนะคะ ว่าเราโอเคไหมมันเป็นอย่างนี้นะ ถ้าสมมติว่าเธอเคลมเงินรัฐบาลนะ เธอ เธอได้รับเงินเยียวยาฉันไปแล้วอ่ะ เธอจะต้องพักผ่อนอยู่บ้านอย่าไปแพร่เชื้อโรคให้คนอื่นเป็นเวลาเจ็ดวันนะ ถ้าเธอโอเคที่จะพักผ่อนอยู่บ้านอ่ะโอเค เธอเคลมเงินไปได้ แต่ถ้าสมมุติว่าฉันรู้ว่าเธอออกไปทำงาน แล้วก็ได้รับเงินอยู่นะ แล้วเธอมาเคลมเงินรัฐบาลอ่ะ ฉันจะปรับนะ เป็นเงินจำนวน at less than ten thousand เออ แล้วเนี่ย แล้วเขาก็ให้เรา แล้วเราก็นี่นะคะ apply for pandemic leave เนี่ยนะคะ อืม นะ เออ แล้วก็กดเข้าไป ก็คือทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนานาเคลมไปเรียบร้อยแล้วเนาะ คือที่จริงเราลืม เราลืมให้เพื่อนๆดูอ่ะ เออ ตั้งเป็นเวลากี่โมงหกโมงเจ็ดโมงอ่ะ เนี่ยเราเคลมเสร็จมันก็จะขึ้นเป็น history มาให้ดูว่าเรื่องราวเขาอ่ะได้รับเรื่องราวของเราเรียบร้อยนะ การเคลม had been approved เออ ก็คือเสร็จภายใน ยี่สิบ นาที ไม่ กรอกข้อมูลประมาณ ห้า นาทีอ่ะเพื่อนๆอ่ะไม่นับรวมกรอกผิด <laughs> ไม่นับตอนกรอกผิดนะ เพราะว่ามันมีบางอันที่เรากรอกผิดแล้วก็ back กลับไปแล้วก็ไปแปล Google ก็มีคือแบบสับสนไงว่าแบบ เฮ้ย ฉันน่ะมันกรอกอะไรผิดไปหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย แต่ก็คือนั่นแหละนะ เพื่อนๆก็กลับไปกรอกใหม่แค่นั้น อืม แล้วถ้าสมมติว่ากรอกผิดมันจะขึ้นว่า illegal นะ มันเคลมไม่ได้นะ ที่จริงอ่ะมันทุกคนมีสิทธิ์เคลมได้นะเพื่อนๆ ก็ให้ย้อนกลับไปตอบคำถามใหม่ เพราะว่าบางคำถามอ่ะเราอาจจะไม่เข้าใจ ก็คือไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรก็ทักมาถามเพื่อน หรือว่ามีคำถามไหนที่ไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวนานาช่วยตอบคำถามนะเพื่อนๆ เออไม่ต้องอายบางครั้งเราไม่เราไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นแล้วบางทีเราเข้า misunderstanding อ่ะทุกคนเหมือนเราอ่ะบางข้อเราตอบไปแล้วก็เฮ้ยทำไม illegal illegal แล้วแบบอีเพื่อนตัวดีก็แบบว่าเธอเคลมไม่ได้หรือเปล่า เธอมี pay leave เปล่านู่นนี่นั่นเธอมี holiday sick หรือเปล่า มันจะ holiday sick ได้ไงเพื่อนๆ เพราะว่าเรารู้ตำแหน่งตัวเองอยู่แล้ว เราเป็น casual คือถ้าเราไปทำงานเราก็ได้เงิน ถ้าเราไม่ไปทำงานเราก็จะไม่ได้เงิน เรารู้อยู่แล้ว ซึ่งการจ้างงานของแต่ละบริษัทอ่ะเขาบอกเรามา แบบชัดเจนมากๆอ่ะตั้งแต่ตอนสมัครงานอยู่แล้วว่าในหัวเขาจะบอกเลยประเทศนี้แบบว่าฉันต้องการพนักงานตำแหน่ง casual นะฉันต้องการพนักงานตำแหน่ง part time ฉันต้องการพนักงาน full time ซึ่งแต่ละรายการน่ะแต่ละตำแหน่งอ่ะเขาก็จะมีกฎข้อยกเว้นของเขาอยู่แล้ว ซึ่งเป็นเราเป็น casual เรารู้อยู่แล้วว่าเราอ่ะไม่สามารถ claim holiday sick นู่นนี่นั่นได้อยู่แล้วไงเพื่อนๆเออซึ่งเราอ่ะ legal อยู่แล้วที่จะ apply เพื่อได้รับเงินช่วยเหลือเนาะเหมือนตอนที่โควิดรอบนั้นอ่ะนั่นแหละนะเราเราขอความช่วยเหลือไปวันที่ยี่สิบสามใช่ไหมเพื่อนๆเออ แล้วทีนี้นะทุกคนก็คือนี่เลยจ้า มันก็เข้าให้เราเลย เนี่ยเขามี reference ด้วยก็คือมหัศจรรย์ตรงไหนรู้ไหมทุกคนเงินจาก Centrelink เจ็ดร้อยห้าสิบ เข้ามาหลังจากที่เราอ่ะ ได้ทำการแอปพูไปประมาณ สาม นาที สาม นาทีจริงๆ คือเคลมเร็วได้เงินเร็วคือแบบยอมรับการทำงานของประเทศนี้จริงๆอ่ะเพื่อนๆคือตบมือเลยเก่งสุดยอดก็คือเขาพยายามแบบเข้าใจว่าคนเรามันมีปัญหาเดือดร้อนย้อนหลัง แต่ซึ่งเราไม่แน่ใจนะเพื่อนๆว่าเราจะต้องไอ apply เอกสารเพิ่มเติมไหมหลังจากที่อันนี้ แต่ก็คือเราก็ได้ทำการถ่ายรูปตอนที่เราติดโควิดไปเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนผลไอ้ rapid test อ่ะเผื่อเขาเรียกไง เดี๋ยวเราจะไปทำการสอบถามเพื่อนๆคนอื่นมาให้ฟังนะ แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะคะว่าเราจะต้องแบบว่า apply ตรงนั้นหลักฐานไปที่แอปไหน เพราะเพื่อนบอกว่าแอป apply ใน New South Wales อ่ะเออแอปนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตในคลิปต่อๆไป หรือไม่ก็คอมเมนต์มาในใต้คลิปวิดีโอของเราเองนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบมาให้หลาย ๆ อย่าง ถ้าเพื่อนๆยังไม่เข้าใจอะไรตรงไหนเนาะเออ ก็นั่นแหละนะคะ ก็อยากจะฝากไปถึงเพื่อนๆ ถ้าสมมุติว่าเพิ่งมาถึงที่ออสใหม่ๆอะไรประมาณนี้ก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะคะ ถ้าสมมุติว่ามาถึงแล้วแบบไม่รู้ว่าแบบฉันจะได้รับความช่วยเหลืออะไรยังไงบ้าง ฉันก็เพิ่งมาถึงประมาณนี้ก็อันดับแรกๆเลยให้เพื่อนๆหางานก่อนอะพยายามแบบเราอาจจะพักแหละทุกคน แต่ว่าเราอยากให้เพื่อนๆอย่าพักนาน เพราะว่าไอ้บางทีการพักงานนานๆน่ะแล้วแบบการจะไปเคลมเงินน่ะ คือมันถ้าไม่มีงานเลยมันเคลมไม่ได้นะทุกคน เออ เอาจริงๆ ถ้าไม่มีงานเคลมไม่ได้นะ อันนี้เขาให้สำหรับคนที่แบบมาเป็นวีนักเรียนก็ตาม หรือว่า วี Working Holiday Visa ก็ตาม เขาให้สำหรับคนไหนที่มีรายได้แล้วแบบขาดรายได้ในช่วงที่ติดโควิด ซึ่งถ้าคุณไม่มีรายได้อยู่แล้ว หรือว่าไม่ได้งานน่ะ คุณจะเคลมยังไงอ่ะทุกคน เออ นึกออกปะประมาณนั้นแหละก็คืออยากให้เพื่อนๆอ่ะพยายามหางานก่อน <laughs> ก็อาจจะทำสองวันหนึ่งวันก็ได้อะสมมุติที่นั้นน่ะเขาให้ฉันไปทำงานหนึ่งวันนั่นก็หมายความว่าเพื่อนๆมีงานนะ เพื่อนๆขาดรายได้จากที่ทำงานตรงนั้นไปนะ อืม ก็เราก็สามารถมาเคลมได้ เออท้ายเลยที่เราอยากจะฝากเพื่อนๆที่เพิ่งมาจากไทยเนาะก็อย่าลืมทั้งหมดทั้งมวลที่นานาแนะนำให้พกมา แล้วก็แนะนำให้มีติดตัวไว้ที่บ้านนะคะ ก็จะดีมากๆเลยเนาะก็ อ่าสุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆที่เพิ่งมาถึงที่ออสเตรเลียเนาะก็คือว่าไม่ต้องกังวลนะว่าประเทศนี้แบบว่าเออสมมุติฉันติดโควิดฉันจะได้รับการเยียวยาไหมฉันจะได้รับความช่วยเหลือไหมก็คือรัฐบาลเขาดูแลเราเต็มที่นะคะเพื่อนๆก็นั่นแหละเนาะอยากให้เพื่อนๆสบายใจนะขอแค่เรามาแล้วก็เราดูแลตัวเองให้ดีมีอุปกรณ์มียารักษาตัวให้ดีนะทุกคนก็คือขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะห่างไกลปลอดภัยโควิดนะถ้าเป็นไปได้ก็ไม่เป็นดีกว่าแต่ถ้าเป็นก็ให้กลับมาดูคลิปนี้นะเออแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะแล้วก็อย่าลืมนะสุขภาพที่ดีอ่ะมันไม่มีขายนะเพื่อนๆเราจะต้องทำเองอย่าลืมทำงานจนเยอะเกินไปไม่มีเวลาพักผ่อนแล้วก็ไม่มีเวลาดูแลตัวเองนะอย่างเช่นเรานะคะที่เราฟื้นตัวได้เร็วขนาดนี้ต้องขอบคุณร่างกายตัวเองนะที่เรามีเวลาได้ดูแลเขานะทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ก็อยากจะเป็น กำลังใจเล็กๆให้เพื่อนๆนะคะดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีเพื่อพร้อมที่จะสู้กับโควิดนะคะทุกคนเราก็ไม่กลัวและโควิดมากี่รอบถ้าสุขภาพเรามันดีจากข้างในภายในอยู่แล้วอ่ะทุกคนคือมันก็จะพร้อมที่จะสู้โควิดไปกับเราอ่ะเออเนาะจริงๆอันนี้สำคัญมากๆเลยถ้าใครที่ดูแลรักษาสุขภาพอย่างดีอยู่และจะโควิดก็จะมาทำอะไรเราได้ไม่มากนะคะก็คือเราจะมีผลข้างเคียงที่น้อยมากๆจริงๆก็เหมือนเป็นไข้หวัดอะไรประมาณนี้นะสุดท้ายแล้วอยากจะฝากถึงเพื่อนๆทุกคนให้ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีๆนะคะปลอดภัยห่างไกลโควิดนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆมือใหม่ที่เพิ่งมาถึงประเทศออสเตรเลียนะคะเพื่อนที่มีความกังวลว่าเอ้ยฉันมาถึงออสแล้วแบบ ถ้าติดโควิดขึ้นมาจะเป็นยังไงบ้างนะฉันจะทำยังไงดีนะอะไรเงี้ยฉันจะรอดไหมนะฉันจะได้รับเงินเยียวยาอะไรยังไงบ้างนะฉันต้องการกำลังใจมากเลยฉันดาวมากฉันเหงาฉันอะไรถ้ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้แล้วเดี๋ยวนานาจะไปหาคำตอบมาให้นะเพื่อนๆเออแล้วก็ถ้าเจอกันที่ไหนก็อย่าลืมทักทายกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะปลอดภัยห่างไกลโควิดทุกคนค่ะไว้เจอกันใหม่นะบาย